สวัสดีจ้า สวัสดีเบิดสุกูสุขคนเนาะจ้ะพี่น้องทั่วโลกเนาะจ้ะที่เบิ่งช่องยายโสอยู่นี่เนาะ <laughs> โดนแล้วจ้ายายโสบ่ได้นั่งอ่อนมานั่งโสนั่งเว้ากันอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดพี่ฮอดน้องเลยจ้ะมีแต่ไปก็ไปจ้ะ ไปนั่นไปนี่ไปอัน <laughs> ไปเหมือนสุบองจ้าว่าตะว่าง อันบัดนี้ ตื่นขึ้นมาเลยมานั่งกาแฟเลยอันมาโสกันเนาะจ้ะเนาะนั่งโสกัน โสกับผู้ใดยายโสว่าติ โสผู้เดียวจ้าโสผู้เดียวโสให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะข้าเทียพี่น้องอยากฟังเนาะจ้ะ อัน <coughs> อันได้โสอัน ไปอันอันอันว่างๆเนาะจ้ะแฟนก็ว่างก็เลยพากันไปอัน ไปบ้านนั่นพักร้อนหมู่หมู่ของเรานั่นแหละจ้ะหมู่ของแฟนนั่น บ้านเราไกล ไกลเนาะจ้ะไป อันอาทิตย์ก่อนนั่นละบ้านอันอ้ายอ้ายของหมู่ อ้ายของหมู่แฟนยายโสเนาะบ้านนี้ อัน เราบัดมีเมียไทยแหมจ้ะเราอยากมีบัดมีเมียไทยอยู่นั่นยายโสก็ว่าสิไปหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดอีหยังอยู่นั่นเนาะจ้ะเนาะ บัดที่นี่อัน ว่าสิไปอัน บัดที่นี่ก็เลยไปนั่งฟังเราเว้าจ้ะ <laughs> ไปนั่งฟังเราเว้าเนาะว่าสิไปเฮ็ดคลิปก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะจ้ะ มันก็บ่มีเวลาเนาะจ้ะไปหาเฮ็ดอันไปนั่งกับหมู่กับหยังไปกินข้าวกับหมู่กับหยังคันเฮาสิไปถ่ายแต่คลิปแต่หยังไรมันก็บ่คือเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เฮาก็มีเวลาอันบัดนี้เฮา พี่คนไทยคนนั้น เราเพิ่งเรามาอยู่ได้สองปีนะจ๊ะ เรามาอยู่ได้สองปี อันจังสันก็มีได้จ้ะเรามาอยู่ได้สองปีแล้วบัดทีนี้มันไกลความเจริญแม่จ้ะอัน อันบ้านไกลอีหลีเลยจ้ะพวกพวกยายโสขับรถไปยายโสนั่งรถไปจนเมื่อยเนาะจ้ะเนาะ พูนอยู่ไกลๆอัน อยู่เป็นเป็นผู้เป็น เป็นแม่น้ำอยู่จ้ะแต่ว่ามันเป็นผู้เป็นหยังเป็นผู้ไปอีกแหม เป็นแบบหมู่บ้านชนบทแหมจ้ะบ่มีรถบัสรถอีหยังไปเลยเด้จ้ะคิวรถบัสอีหยังก็บ่มีเด้แต่รถส่วนตัวไปเนาะ บาดที่นี่เราอั่น เราสิมาเรียนหนังสือจังซี่ก็ไกลเนาะจ้ะบาดนี้แฟนก็ทำงานเนาะจ้ะบ่มีเวลาสิมาส่งเรียนหนังสือจังซี่ โรงเรียนก็บ่ได้เข้าจ้ะ โรงเรียนก็บ่ได้เข้าเนาะจ้ะเนาะ โรงเรียนก็บ่ได้เข้าจ้ะว่าคุยกับเราก็ ก็เลยว่าขออันอันนี้ขอเราในเด้อพี่เด้อขอเราก็เทียน้องออก YouTube อยู่หยังจังซี่ก็ อันเป็นอุทาหรณ์เนาะจ้ะเนาะผู้เพิ่นที่บ่รู้เนาะจ้ะเพิ่นก็อนุญาตแล้วล่ะจ้ะเพิ่นก็ว่าเออ ก็บ่ได้เว้าอีหยังแนวเสียหายเนาะก็บ่ได้ว่าออกสื่อออกหยังเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นเว้าสู่ฟัง อัน บัดนี้ในโรงเรียนก็บ่ได้เข้าเนาะจ้ะแบบที่ว่ามาอยู่ซื่อๆอยู่เมืองนอกจังซี่เนาะจ้ะ มาอยู่เมืองนอกซื่อๆโรงเรียนบ่ได้เข้างานบ่ได้ทำจังซี่เอา อัน แบบที่ว่ามันคือคนหูหนวกตาบอดนี่แม่จ้ะคนบ่ได้เข้าโรงเรียนนี่แบบที่ว่า เฮาสิออกทางนอกเฮาไปสื่อสารกับหมู่ทางไหนไปซื้อของซื้อหยังนี่ก็ต้องไปกับแฟนนี่เนาะจ้ะเนาะ ไปได้อยู่จ้ะกับหมู่คนไทยน่ะไปเฮ็ดงานก็ไปได้อยู่กับหมู่คนไทยน่ะ แต่ว่าเฮาสิไปสื่อสารกับฝรั่งเฮาก็ไปสื่อสารกับเขาบ่รู้เรื่องแบบที่ว่า แต่แต่ยายโสเรียนแท้ๆเนาะจ้ะมาฮอดนี่มาเรียนปึ๊บนี่ยายโสยังบ่รู้เรื่องบ่ได้อยู่จ้ะนี่ ไปสถานที่ต่างๆนี่ก็ยังให้แฟนนี่ยังซอยอยู่นะจ๊ะเนาะเป็นกระดาษกระดงกระดาษจังซี่เนาะ อันนี้แบบที่ว่าบ่ได้เรียนเลยนี่ยังบ่รู้เลยนะจ๊ะ บาดที่นี่ อยู่สองปีใครเป็นหยังเราอยู่เราก็อยู่ได้สองปีเนาะจ้ะแบบที่ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นนะจ๊ะ ก็แม่นอยู่อันแฟนนี่ก็ให้พ่อได้กินอยู่จ้ะแต่ว่าก็ คันว่าให้เฮาเรียนเฮาหยังจังซี่ก็ต้อง มีเงินมีหยังเงินเดือนเงินหยังให้เฮาหน่อยจ้ะเนาะก็ซั่นก็มีแผน มีอนาคตมีอนาคตว่าสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กันอยู่เมืองไทยหรือว่าไปซื้อไปหยังให้เฮาจังซี่ มันแม่นอยู่เนาะจ้ะคันบ่ให้เฮาหาเฮาเฮ็ดเนาะก็ต้องหาอนาคตให้เฮาเนาะจ้ะ เฮามาอยู่เมืองเมืองนอกนี่เนาะจ้ะเฮามาอยู่เมืองนอกนี่เฮามาขุดทองเนาะจ้ะหรือพี่น้องสิว่าจังไดจ้ะคิดคือยายโสบ่จ้ะ เฮามาขุดทองคักๆเฮามาหาอนาคตที่ดีเด้เนาะจ้ะ เฮาจังมาอยู่เมืองนอกเฮาจังหอบเสื้อผ้าหอบอีหยังมาเมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ หรือผู้ใดว่าสิมาอีหยังอันเบียที่ว่ามา อยู่คือว่า มาแบบที่ว่าบ่หวังอีหยังนี่มันมีอยู่บ่จ้ามันบ่มีดอกจ้ายายโสว่ามีก็สิส่วนหน่อยเนาะคือว่า มาหวังบ่บ่หวังหยังนี่มันบ่มีดอกจ้า คันลองกล่าวว่าหอบเสื้อผ้าหอบกระเป๋ามานี่มันต้องมาหาอนาคตเนาะจ้ะเนาะ แม่นสิเฒ่าสิหนุ่มแม่นเจ้าสิเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยก็ช่างเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ต้องมาหาอนาคตให้เจ้าของแม่นบ่พี่น้องว่า ไกลความเจริญก็เอาเฮามาแล้วก็ต้องรับผิดชอบเฮาติเนาะจ้ะอนาคตอีหยังเฮาก็ต้อง ให้เฮาไปเรียนไปหยังแม่นบ่พี่น้องว่า ก็ต้องมีอนาคตเฮา บาดทีนี้เราเราก็ว่าเราอยู่บ่ได้ เราอยู่บ่ได้ดอกเราเราบอกกับยายโสนะเราว่าเราอยู่บ่ได้ดอกน้องเอ้ยคันสิเป็นแนวนี้ว่าซั่นว่า มัน มันบ่มีหมู่มีพวกแบบที่ว่าบ่มีหมู่ก็บ่ได้ว่าดอกอนาคตน่ะจักว่าอยู่ไส อนาคตบ่มีเนาะ แม่นอยู่อยู่กับแฟนนั่น ยามพาไปเที่ยวก็พาไปเที่ยวแม่นบ่จ้ะ คันวันธรรมดาคันวันอันอันเวลาแฟนไปเฮ็ดงานนี่ก็เป็นแม่บ้านมาแม่เรือนไปซื่อๆก็อยู่พอได้กินซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ อนาคตก็ จักอยู่ไสมองบ่เห็นอนาคตเนาะจ้ะเนาะ เราก็ตอนนี้เรากลับบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะเราตัดสินใจกลับบ้านแล้วจ้ะ เรากลับบ้านแล้วอาทิตย์ก่อนพุ่นเนาะเราเรากลับบ้านแล้วจ้ะ คือว่ามัน อยู่บ่ได้เนาะจ้ะ ผู้ใดสิมาอยู่เมืองนอกผู้ใดสิมาอยู่ท่าตายซื่อๆเนาะจ้ะเนาะบ่มีดอกจ้ะต้องมาเฮ็ดมาหาเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละอีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะก่อนเฮาสิมาเมืองนอกนี่เฮาบ่รู้เนาะจ้ะว่า ว่าแฟนเฮาอยู่จังไดกินก็อยู่รู้อยู่ว่าเขาอยู่จังไดกินจังไดก็สิมี มีส่วนบอกกันว่ามา มาเที่ยวเราก็สิบ่บ่รู้ติคือว่าจังไดมาเที่ยวหรือว่าจังไดเราก็สิ เราบ่รู้ติตอนเรามาเที่ยวเนาะว่าแฟนอยู่จังไดกินจังได เราก็สิเราก็สิว่ามันก็สิบ่เป็นคือจังอันคือว่ามาเที่ยวนี่เราก็สิก็สิว่ามันม่วนแหละเนาะจ้ะเนาะมันก็ แฟนก็สิมีเวลาพาไปนั่นไปนี่เนาะจ้ะบัดมาอยู่อีหลีนั่นน่ะจ้ะ มาอยู่อีหลีบ่คือเฮามาเที่ยวบ่คือเฮามาท่องเที่ยวเด้เนาะจ้ะ แฟนก็ต้องทำงาน เขาก็สิบ่มีเวลาอันพาไปนั่นมานี่บัดนี้ก็ เฮาจังซี่เฮาก็ต้องคิดถึงอนาคตเจ้าของเนาะจ้ะ คันคันอยู่แบบบ่มีอนาคตก็ต้องเราก็ต้องกลับไทยแหละจ้ะ เราก็มาลองเบิ่งแล้วแล้วบ่มีอนาคตก็เลยบอกกับเราว่าเออ คันอยู่เมืองไทยมันดีกว่าก็ก็กลับไทยล่ะคุณพี่เอ้ยซั่นดอกว่านะยายโสว่านะ คันอยู่นี่มันบ่มีหยังก็ไปอยู่เมืองไทยก็สิบ่ดีกว่าบ่จ้าซั่นดอกว่า อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของเราเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่การตัดสินใจของเรา อันผู้หญิงไทยที่ยายโสรู้จักอยู่นี่ซุ่มหมู่ซุ่มพวกนั่นน่ะ อันบ่มีผัวก็หลายเด้จ้ะบ่มีผัวก็หลาย ที่ผัวเขาตายที่ว่าเขาหย่ากันก็มีเนาะจากกรณีแฟนตายก็มี กรณีที่หย่ากันก็มีเขามีการมีงานเฮ็ดแล้วนี่เขาอยู่ผู้เดียวเขาก็อยู่ได้เด้จ้ะถ้ามีงานเฮ็ดเนาะ เฮารู้เนาะจ้ะว่าเฮามาอีหยังเนาะมาเมืองนอกเนาะ ถ้าเฮามีงานมีเงินแล้วจังซี่ บ่มีผัว หรือว่าบ่มีแฟนจังซี่เขาเจ๊งแล้วจังซี่เฮาก็อยู่ได้ งานเฮาก็มีเฮ็ดประจำแล้วจังซี่เนาะจ้ะ เฮาก็ต้องอยู่ได้คันมีแฟนอยู่บ่มีอนาคต ก็สิเอาเฮ็ดก็มีอยู่เฮ็ดอีหยัง แม่นบ่พี่น้องว่า เว้ากันไปเนาะจ้ะเนาะเว้ากันไปเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะอัน คันเฮาบ่คันเฮาบ่รู้เรื่องของเพิ่นคันบ่รู้เรื่องเคสแบบนี้เฮาก็บ่รู้จัก บ่รู้จักเนาะจ้ะว่าแบบนี้ก็มีเนาะจ้ะมาอยู่เมืองนอกแบบนี้ก็มีเนาะจ้ะ ก็เลยมาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะ อัน <coughs> ที่เขาหย่ากันกับแฟนกับหยังน่ะบางบางคนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า มีแฟนแล้ว แบบที่ว่ามันมันบ่คุ้มค่าจังซี้หรือว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ มีแฟนแล้วก็บ่มีอนาคตบ่มีอันอีหยังจั่งซี้เขามีการมีงานเฮ็ดอยู่จั่งซี้เขาก็ตัดสินใจบ่อยู่นำกันก็มีจ้ะ อันผู้หญิงไทยเฮามันเก่งอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เก่งอยู่แล้วจ้ะผู้หญิงไทยน่ะทั้งอดทั้งทนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สู้งานเนาะจ้ะ คือว่าเขายืนด้วยลำแข้งของเขาแล้ว เขาก็จำเป็นต้องพึ่งแฟนแล้วจั่งซี้คันอยู่นำกันแล้ว มันบ่รู้สึกดีกับอันคืออยู่ผู้เดียวจั่งซี้เขาก็อยู่ผู้เดียวจ้ะ ก็มีเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วล่ะจ้ะแฟนอันพี่คนนั้นเนาะเราก็กลับบ้านกลับหยังแล้วเนาะจ้ะ พ่อใหญ่นั่นก็อยู่ผู้เดียวล่ะจ้ะอยู่ผู้เดียวตรงมงอยู่ล่ะจ้ะ <laughs> เราก็อยู่กับหมากับหยังเราเนาะจ้ะเราก็ไปตะเลอโตนเราอยู่ดอกจ้ะกันเมียเราไปแล้วก็ได้เนาะเราก็อยู่กับหมากับหยังเราจังยายโสเห็นเนาะอ่าเราเป็นอ้ายของของอันหมู่ของแฟนยายโสอีกเที่ยนึงเนาะจ้ะ อัน เราก็อยู่กับหมากับหยังเราแล้วก็ คือว่าจากกันโดยบ่ว่าบ่ผิดกันเด้จ้ะบ่ได้ผิดได้หยังกันเด้จ้ะ อันผู้หญิงไทยน่ะเพิ่นก็ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ อันบ่ว่าผิดหยังกรณีนี่บ่มีการว่าผิดว่าเถียงอีหยังกันคือว่า แยกทางกันไป แยกกันไปซื่อๆจ้ะ นี่ล่ะก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะมุมนี้ก็มีจ้ะอีก อ่าเรื่องแบบนี้ก็มีเนาะจ้ะเนาะ เอาละจ้ามื้อนี้ยายโสก็บ่มีหยังเนาะจ้ะอันมากินข้าวโตโสความเพิ่นจ้ะ <laughs> กินข้าวโตโสความเพิ่นคือบ้านเฮาว่านั่นล่ะ อันขอบคุณหลายๆผู้ที่กดติดตามยายโสเนาะจ้ะเนาะ อันขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะที่เขามาให้ยายโสเนาะ อันใดผิดพลาดอ่าไปก็ขออภัยได้จ้ะเด้อถ้าอีหยังเว้าบ่ถูกใจเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ อันพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า
Dum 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 Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Ooh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
Dum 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 da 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 dum dum ba da da dum dum da da dum dum ba dum dum
Oh, Sunday.
da ba da dum dum
Oh, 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 Monday.
da ba da dum.